อะไรขึ้น
โอเค
Everyone standing by your mobile phone.
อ่ะฮะ
We have the lovely action for you.
Oh my God, let's go!
They will fast at swimming.
ชะ ชะ
Is ที่จริงแล้วโลมาว่ายน้ำได้เร็วขนาด
เร็วขนาดไหน
113 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คนอื่นเขาจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> ภาษาอะไร
รู้
113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ
ถูกต้อง
แต่ก็ว่ายช้าๆก็ได้
ก็ได้เช่นกันในธรรมชาติมีหลายรูปแบบมาช่วงนี้เดินแบบโชว์กันหน่อยแล้ว
They are supermodel. Let's see new work style. Everybody, I got to tell you, put your hand together.
มาเสียงปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงกันหน่อยค่ะ เฮ้ยชะชะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยังเหรอ
ยัง
อ๋อ
แหม นี่เรียกว่าเป็นการเดินแบบนะคะ โชว์เรือนร่างด้วย
อ๋อ นี่การเดินแบบของโลมา
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีอุปกรณ์นะคะ วางบนศีรษะของเขาด้วยนั่นเอง
นี่คือแว่นใช่ไหม
แว่นที่ไร้เลน
โอ้โหไร้เลนด้วย
ไร้เลนไร้รอยต่อ
อ๋อไร้รอยต่อทอเต็มผืน
หลับเต็มตื่นไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นอน
เอาไม่ใช่ มาช่วงนี้ขึ้นมามองหน้ากันหน่อยดีกว่าพร้อมแล้ว one two three
请各位鼓掌鼓掌。
Thank you so much.
เดี๋ยวลงจากนี้เดี๋ยวเรายกทางกัน
ทำไมอ่ะ <laughs> เราต้องมีครีมกันแดดด้วย
อ่ะทีนี้ฮะท่านผู้ชมครับเขายังสามารถเล่นฮูลาฮูปได้เล่นโดยวิธีนี้
Okay, let's go!
现在海豚转弯呼啦器。
Wow, they will show you how to play hula hoop bowling and dancing.
เสียงปรบมือหาย ไม่หล่นนะฮะ ปลายปากที่คล้ายกับคอขวดเราถึงเรียกว่าการปากขวด และ control ดีครับ 请各位掌声鼓励鼓励
เสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
น่ารักมาก
นอกจากเป็นห่วง
เป็นห่วงแล้วก็เป็นใย
เป็นใยไว้
เป็นลูกบอลเลย
เป็นลูกบอล beach ball ให้ในการ balance บนปลายปาก ได้ไม่ได้ไปดูกัน
Let's go! ทำไมเต้นก่อนจังหวะ
มันมาช้า เสียงปรบมืออยู่ไหน
Wow, get our last team stand on them.
ขอให้อาจารย์นัทสู้ต่อไปฮะปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
วันนี้เรามี action สุดพิเศษมอบให้กับคุณพ่อทุกท่าน
ยังไงพี่เต้
Everybody, we have the special action for you.
โอเค
I think
This way.
okay. Oh yes,
โอเค
just a moment, please.
โอเค โอเค เอาลงมานะพี่เต้โอ้ย เอาลงมา
เปิ้ลสลับกันแหมเนี่ย
อย่า <laughs> Okay, stop.
โอเค
Okay, ladies and gentlemen, three more. One, two, three.
好不好？好，再来一次，各位，
Oh. Okay.
海豚跳高球，一二三，Fantastic！
Bravo.
เขาใช้ครีบหางตีที่ลูกบอลกัน
แล้วก็ใช้ปลายปากสัมผัสลูกบอลด้วย
ใช่ฮะ เขามีสายตาที่ดีการกะระดับจังหวะได้ดีมาก
สุดยอดมากพี่เต้เรียกว่าเป็น action สุดพิเศษนะคะ แต่ว่านอกจากนี้ความสามารถก็มีแล้ว
ครับ
ไปดูความน่ารักหน่อยได้ไหม
ครับผม
เฮ้ย ทางนี้
อ๋อทางไหน
อย่าเบอร์อย่าเบอร์ <laughs> ถามพี่เนน่าก่อนน้องโลมาหอมแก้มกับคุณได้ไหม จัดไป เอ้ย ขอแบบ mouth to mouth โอเค
ปากแดงนะวันนี้现在海豚亲吻新年四。
One, two, three. Oh, wow. Oh my God, mouth to mouth.
Yes 可以不可以啊？可以，各位。
อ่ะ
OK，请看，一二三，很可爱。
可爱 They we can plan the love to change by kissing.
Yes,
Okay.
I think it's normally
Oh,
this way the best.
the best, sure.
Yes, sure.
Okay.
One, two, three. Okay, one more time.
Okay.
One, two, three.
โอ้โลมาไม่เท่าไหร่เทรนเนอร์
ทำไมครับอ๋อ Don't worry.
โอเค
I know, I know. He want to support.
Wow, what is this?
Oh, Thai massage.
You know Thai massage.
Yes, I know.
Oh my God.
I love it.
Okay, I know.
Are you sure? Oh, she already one more time. One, two, three. เอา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 เดี๋ยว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  Stop, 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 stop.
ไปมาหัวล้อยอเพื่อนใกล้ๆอีก
รู้แล้วมาอยากหอมแก้มเทรนเนอร์
ทำไมอะ คะ
He like to kiss some pretty girls.
งั้นคุณลองถามเขาดู Yes.
Hey, would you like to kiss some pretty girl? Kiss or not?
เอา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 
Oh my God.
โอ้เจ็บคอเลยเอาเอาเจ็บ
เออร้องเป็นสิงโตทะเลเลย
<laughs> เราจะขอผู้ร่วมสนุกขึ้นมาหอมแก้มใช่ไหมพี่เต้
ในระหว่างที่รอผู้โชคดี วันนี้เรามีท่าว่ายน้ำจากสองสาวของเรา
จัดไปค่ะสำหรับช่วงนี้ไปเลย
นี่คือการว่ายน้ำแบบพักผ่อน แก็ส่งสัญญาณเตือนภัยด้วย
ว่าเกิดอันตรายในฝูงของเขาแล้วนั่นเอง
ใช่ฮะ Very friends of swimming for relax or swimming signal by nature มาแล้วนะครับผม เอาละฮะเชิญเลยครับ
Hello, where are you from? Czech Republic. อุ้ยที่ไหนคะเนี่ยพี่เต้
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอา
ส่งมาให้พี่ฮะ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
Hello, sorry, where are you from?
Czech Republic.
Czech Republic ครับจากเช็กฮะมาไกลมาก So beautiful.
ที่ไหนคะพี่เต้บอกหนูหน่อย
ประเทศเช็กถ้าเป็นภาษาไทยจากเช็ก Czech Republic
เช็คอ๋อ โอเค
โอเค
Conley
Korea
Yeah.
안녕하세 요
เฮ้ยมาช่วงนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าพร้อมแล้ว one two three
Have and kiss. Well, Czech Republic, Korea, Taiwan. Thank you very much. 谢谢 ladies and gentlemen, please clap your hand. 谢谢
Thank you.
Thank you.
Thank
I love you.
ฮะ
안녕하세요 <laughs>
안녕 Okay, ladies and gentlemen, please give your hand for volunteer.
และเมื่อต้องจับดีๆไม่งั้นหายอีก <laughs> ดีทัช
เมื่อกี้ action เมื่อกี้คืออะไรพี่เต้
เมื่อสักครู่การเดินด้วยครีบหางการโชว์ความแข็งแรงของร่างกายของพวกเขา
แน่นอนนะคะ และที่สำคัญนอกจากความแข็งแรงแล้วเขายังมีความอ่อนโยนด้วยเช่นกัน
โลมาเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดครับมีความรู้สึกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ